สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องครับ เช้านี้อยู่หน้ารถคือเก่า มาฮอดหม่องแล้วบ่มีหม่องไปอยู่
บ่มีหม่องอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีหม่องอยู่อีหลีมื้อนี้
มีศาลาอยู่ครับ แต่ว่าก็สิลูกๆ เขาก็สินอนเนาะ เอาผู้เป็นพ่อก็เลยหนีมา
ว่าแม่นจังเขาเจ้าย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ บัดนี้ก็สิเวที แม่น เพิ่นก็สิตั้ง
มากินข้าวพี่น้อง
หลังเวที ติดเวทีเลยพี่น้อง
ตอนนี้เวลา 11 โมงกับอีก 47 นาที
มื้อนี้สถานที่แคบเด้อพี่น้อง
ยังหม่องเบิ่งกว้างอยู่ หม่องเบิ่งกว้าง
บ่คือมื้อวานนี่ <laughs> มื้อวานนี่
สถานที่แต่ละมื้อบ่คือกันตั๊ว
อันตรงหน้าก็สิกว้างเนาะพี่น้อง แต่มันก็สิมีหม่องติดลมเนี่ย
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
เจ้าภาพ
เช้าๆ เด้อครับนี่
นี่อยู่ เจ้าภาพเพิ่นก็ซัพพอร์ตดีอยู่
วันนี้ถึงแล้ว ตอนนี้ขออนุญาตเอาบ้านนี่แหละเป็นครัวเนาะ กินอยู่นี่พี่น้อง นอนอยู่นี่บ่นะ
กินนี่นอนนี่
นอนนี่ เอารถเป็นบ้าน บ่ได้ไล่หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย มื้อเช้านี่ครับ แวะเบิ่งสถานที่ วันที่ 6 ก็หยุดซื้อน้ำพริกกะปิเจ้าเซเว่น
หลายมื้อแล้ว ใส่น้ำแข็งไว้
นี่คือเก่าอยู่ แซ่บ
แซ่บคือเก่าอยู่บ่
คือเก่า มื้อนี้มีประเด็นหยังให้เว้าบ่
มีบ่อึดดอกประเด็น ประเด็นบ่อึด อยู่แต่ว่าเฮาสิเว้าหรือบ่เว้าเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้อง
เอาลองว่ามาเบิ่ง เว้าได้ก็สิเว้า
เมื่อคืนก็เห็นพ่อยุทธอ่านคอมเมนต์อีหยัง พ่อยุทธอ่านคอมเมนต์อีหยังผู้ใดหรือว่าจั่งใด ที่เฮาสิเว้ากันอยู่เมื่อคืน
หลายอย่างตั๊ว เจ้าสิเอาประเด็นใดก่อน
ประเด็นใดก็ได้
เอาประเด็นอาจารย์คือเอาติ เห็นแล้วโพสต์อยู่เมื่อวานนี่ก็
เพิ่นยังมาโพสต์อีกอยู่บ่
ยังมาโพสต์อยู่ ยังบ่แล้วอยู่ อีพ่อข่อย ยังบ่แล้วอยู่ เพิ่นว่าอาจารย์ไม่ใช่อาจม เนาะ ประมาณนี้ ในฐานะที่พ่อยุทธก็เป็นผู้หนึ่งล่ะ ที่เคยสอนลูกศิษย์ลูกหา ก็หลายรุ่น แต่ พ่อยุทธไม่เคยว่าตัวเองเป็นอาจารย์ผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็บ่เคยบอกว่า ผู้นั้นต้องมาเอิ้นเจ้าของอาจารย์ บ่ เป็นหยัง คนที่จะเป็นครูคนได้ในฐานะของพ่อยุทธเด้ ส่ำพ่อยุทธแล้วก็บ่ได้ใหญ่ได้โตหยังเนาะ คันลูกศิษย์เพิ่นบ่ประกาศตัวว่าเป็นลูกศิษย์ เฮาก็บ่กล้าว่าครับ ผมบ่เคยว่าเป็นอาจารย์ไผ บ่เคยว่าเป็นอาจมผู้ใด แล้วก็บ่เคยไปว่าผู้นั้นเฮาก็สอน ผู้นี้เฮาก็สอน ก็บ่ ก็ขออยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่อนุญาตพาดพิงไปถึงอิหยังหลาย หรือว่าศิลปินผู้นั้นดัง ผู้นี้ดังย้อนผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็เห็นคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่เขาไปสนับสนุนกันก็บอกว่า ศิลปินนักร้องไม่มีคุณภาพ ดังได้เพราะกระแส เพราะโซเชียล อันนี้ก็ศูนย์เนี่ยบัดที่นี่ ถ้าไม่มีกระแส ไม่มีโซเชียล แล้วมันจะดังได้ยังไง แม่นบ่
ถ้าบ่มี
ศิลปิน แม่น คันบ่มีคนเบิ่ง ถ้าบ่มีคนติดตาม คันสิเว้าเรื่องสมัยเก่าสมัยก่อนอีกบัดที่นี่ คุณก็ต้องได้ออกทีวี จัดรายการวิทยุ ไปจ้างรายการวิทยุเปิด เดือนละพันวันละเพลง พ่อยุทธเคยจัดรายการมาก่อนคือกันครับ คันเจ้าบ่จ้าง จ้างข้อยก็บ่เปิดเจ้า แม่นบ่ เพลงไหนเปิดบ่อยเพลงนั้นก็ดัง แล้วการที่จะเปิดบ่อยก็ต้องยัดครับ
คันคนบ่ฮู้จักเจ้าก็บ่ดัง
ก็บ่ดังครับ อุ้ย เพลงนี้จะแม่นม่วนเดี๋ยวฟังแล้ว ฟังแล้วฟังอีก แม่นขอไปข้อยก็บ่เปิดครับ
คันเจ้าบ่จ้าง
คันเจ้าบ่จ้าง มันเป็นจั่งซั้น อย่าบอกว่าศิลปินคุณที่มีอยู่ทุกวันเนี้ย มีคุณภาพแค่ไหน ดังได้เพราะโซเชียล เอา ลองเบิ่งแหมอีพ่ออีแม่ข่อย ซุมื้อโซเชียลก็มีให้เจ้าเล่น แม่นบ่ ศิลปิน
คันเจ้าบ่เล่น
คันเจ้าบ่เล่น
คนบ่รู้จักเจ้า
ก็ มื้อนี้เจ้าก็เล่นเป็น โซเชียล เจ้าคือบ่เชียร์ลูกเจ้าซั่นน่ะ มา มันคือศูนย์แต่บัดที่นี่แหม เอา คันว่าจั่งซั้นแหม อ่านแล้วก็ขึ้นนำคือกันเด้
ยังบ่จบอยู่
ดังได้เพราะโซเชียล อ้าว โซเชียลก็มีเป็นอาวุธของทุกคน คุณก็ทำไปสิ
ถ้าว่าดังว่าติ ดังเพราะ
คันว่าโซเชียลแล้วคุณก็ปั้นศิลปินคุณ คุณก็ปั้นศิลปินคุณ ซุมื้อนี่ศิลปินคือกันอยู่ในวง
บอสก็บอก
บอสก็บอก และอีกอย่างหนึ่งการแต่งเพลงเดี๋ยวนี้ว่ามันสิเต็มห้องเฮียนละติ ครูเพลงเอามาให้ แต่กี้ผู้ข้าได้ไปหาซื้อครับ กับพ่อใหญ่สงกรานต์ กับหนุ่มโจได้ไปหาซื้อนำครูเพลงดังๆ ไปหาซื้อมา เอามาอัดลงไป อันใดก็บ่ดัง มีเพลงคุณภาพดีๆ เพลงครูบาอาจารย์ที่ทั้งว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะมีหมดครับ อยู่บ้าน มีหมด ทำไมไม่ดังล่ะ แม่นบ่ ถ้าแน่จริง อาจารย์บางอาจารย์ สาธุ อย่าสว่าประมาทขาดคุณพี่น้องครับ ถ้าแน่จริง ท่านลองเอาเพลงของท่านที่แต่งแล้วไปให้นักร้องใหม่ลองร้องดูสิ อย่าให้นักร้องที่เขาดังแล้วร้อง แม่นบ่
แม่น
เอาแม่ เอามาให้ข่อยลองเบิ่ง สิว่าไปทั่วอีกล่ะ เออ บ่ดัง ถ้าแน่จริง แม่นบ่ เพลงน่ะ เนี่ย อย่างเพลงของลูกสาวข่อยเนี่ย ครูเพลงมาจากไหนไม่รู้ แม่นบ่ มาแต่ง
อยากแต่งให้หลาย
ก็แต่งให้ เออ แต่งให้หลาย แต่ว่าเพลงที่ลูกสาวข้อยดังนั่น ก็บ่รู้จักครูเพลงคือกัน ตอนนั้น แต่พอแต่งแล้ว มันดังอ่ะ นั่นแหละนักร้องใหม่ แล้วเขาก็เกิดได้ด้วยเพลงเขาเอง แม่นบ่ เกิดได้ด้วยเพลงเขาเอง บ่ได้มาจากครูเพลงดังๆ
แล้วนางก็บ่ได้ไปเต้นเด้าเต้นเด้ง เต้นหน้าดัง
บ่ได้ขาย
ตัวนางเอง
ไม่ได้ขายสิ่งนั้น ไม่ได้ขายความเซ็กซี่ ไม่ได้ขายเด้งดึง เด้งดึงก็บ่ได้ขาย นะครับ บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายความโยกหน้า
ไม่เลย โยกหลัง ไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีโปรไฟล์ที่จะ
ดังเพราะตัวน้องเอง
แล้วก็ดังมาได้ด้วยชีวิตที่มันเป็นแบบนั้นเนาะ เพราะว่าตัวตนของน้องก็ไม่ได้เสียงดี พ่อยุทธก็บ่เคยว่าลูกสาวข้อยเสียงดี แต่ว่าถ้าร้องขึ้นคนต้องงวกอย่างว่าเนาะ
คนต้องวิ่งหาว่าใคร
เสียงไผร้อง
เสียงผู้ใดอะ
แม่น
เสียงอุ๋งอิ๋งตัวนี้คน
เอาแต่กินข้าวกันนี่ แต่เว้าเรื่องนี้ก็บ่กินฮอดข้าว เอา ปั้นข้าวคาไว้อยู่นี่ วันเถาะ ศิลปินน่ะ หรือครูแต่งเพลงน่ะ ถ้าจะแต่งให้ดังได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง มันต้องสร้างขึ้นมาด้วยศิลปินที่ยังไม่มีชื่อเสียง สร้างขึ้นมา แล้วพยายามผลักดันครับ พ่อยุทธก็เคยเป็นนักจัดรายการมาก่อนคือกันครับ แต่ก่อนถ้าไม่จ้างไม่ฝาก หรือไม่ใช่คนที่รู้จัก ห่างจะเปิดดูๆ ครับ เพลงเอามาถิ่มให้นี่ ห่างจะศิลปินที่เป็นของเฮาเนาะ คันสิเว้าเนาะ เปิดฮอดรายการก็เปิดครับ เปิดทุกวันทุกวันเอาไปมา เอามันติดหูเด้ คือจังในนี่แหละ หอบเอาความฝัน มันร้องดูต่อดู กับจบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขานี่ มันเลยเป็นใน เขาเอิ้น ในปากในเว้า คนฟังอะนะ ก็บอสโจอย่างตัวอย่างก็ที่เฮ็ดมาก็คือ เพลงจบแบบเท่ๆ จังซี้
บ่ คันสิยกยอดว่าเสียงดีบ่ดี แต่บอสลาวยังเสียงบ่ดี
ก็บ่ ก็ยกตัวอย่างนั่นล่ะ
ก็นั่นล่ะ บัดนี้ลาวคือดัง เอาจบแบบเท่ๆ ว่า
ก็โซเชียล โซเชียลเป็นเหตุ ทำไมโซเชียลเป็นเหตุ ว่าดูแหละ ตอนนั้น ตอนรายการแมวล่านั่น มันยังคือย่างลงมาเบิ่งทางนี้ ตอนรายการแมวล่าพาเพลินนี่แหละ ก็ลองมาดูมันเลยติดหูคน ติดหูติดปาก สื่อโซเชียลก็มีครับ ถมเทไป ติ๊กต็อกมี เรียวมีครับ สตรีมมี เพจมี เฟซมีครับ อัดลงไป แม่นบ่ ถ้าคิดว่าเด้ ถ้าคิดว่าสิดังคือลูกสาวข้อย แต่ก็คือเว้านั่นล่ะ ความดังไม่คงที่ ความดีไม่คงทน ก็จะพยายามบอกลูกบอกเต้าอยู่ตลอด เวลาเรามีชื่อเสียง เวลาเราดัง เวลาเฮาหาเงินได้ ให้เก็บให้ออมเท่านั้นล่ะ ข้อยก็นึกว่ามันแล้วกันไปแล้ว ข้อยก็เลยบ่นั่น ข้อยมาเห็นอีก ข้อยสูนอีกตัวบัดทีนี้ บ้า คือบ่ทันได้จบได้แล้ว เป็นติดสเตเดนแม่ เอาไปมาคนที่ถืกกันดีๆ ก็เลยสิเป็นบ่ถืกกัน ว่าแล้วกินข้าว
คันบ่แม่นลูกสาวข้อยก็สิบ่ปากแล้วว่าติ อันนี้ว่าลูกสาวข้อยก็เลยอยากเว้าซื่อๆ ว่าติ
แม่น
ไปเห็นนางมาแต่เล็กแต่น้อย มาแต่เข้าวงมาทีแรกเนาะพี่น้อง
เขามาหยังมาที่เหนียว เขาว่าให้ออกไปพุ่น
ย่านบ่ได้ออกง่ายมั้ง ไปไสน้อง
เออ ไปเลย นั่นล่ะ นั่นล่ะ อย่าให้มีอีกนะ คันมีอีกบ่ได้ขึ้นคักกว่าเก่าเด้อบัดนี้ พ่อยุทธบ่มีลูกศิษย์ครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดเอิ้นอาจารย์ แม่นบ่ บ่มีผู้ใดมาเอิ้นเฮาอาจารย์ เฮาก็เลยบ่มีลูกศิษย์ แล้วเราไม่อาจจะไปทวงใครได้ ว่านั่น คนที่เป็นอาจารย์คน ต้องหาเขาเอิ้น นี่สิอิ่มแล้วล่ะ เอาเรื่องนี้ เอาซ้ำนี่แหละ เว้าหลาย พี่น้อง มันสิเป็นประเด็น
ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าให้มีอีกนะ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง